มาเอามาเก็บเอามาคืนแม่เอามาเก็บตรงนี้สิเออเอามาเก็บนี่เออเล่นน่ะน่ะน่ะ นั่งดีๆนั่งลง อือหือจะเอาแต่รางวัลแล้วค่าจ้างเนี่ย ไม่ให้หรอกไม่ให้หรอก ไปเก็บมาอีก อ่ะไปเอามาอีกก่อนเร็วๆเอามาอีกก่อนเออ อ่ะนั่งดีๆขนเต็มหน้า โอ้ยขนเท่าเพลินเดี๋ยว อืม อ่ะไป เออแสงอ่อนๆแสงอ่อนๆยามสิบเอ็ดโมง อ่ะยิ้มไม่สวยๆนะยิ้มไม่สวยๆนะยิ้มไม่สวยๆยิ้มไม่สวยๆหนึ่ง สองแม่คันจมูกขนพาเพลินเข้าหน้าอ่ะนั่งดีๆนั่งดีๆเออสวยๆสวยๆสวยๆขอสวยๆหน่อย ขอสวยๆหน่อย นี่สวยๆหน่อยเออสวยสวยค่ะสวยสวยค่ะ นั่งสวยๆอย่างเดียวทำอะไรมากไม่ได้ร้อนเดี๋ยวขึ้นบ้านแล้วเนาะมันหอบเนาะ มันหอบอ้าวพี่เขาไปไหนแล้วลูกพี่เกอร์พี่เก้นไปไหนแล้ว
โอ๊ย
<laughs>